เราได้ เข้าร่วมอบรมทั้งหมดห้าวันนะคะห้าวันเต็มๆนะคะเป็นพื้นที่ นะคะเริ่มจากกระบวนการดินนะคะเริ่มจากกระบวนการเตรียมดินจน ปลูกวันแม่เก็บเกี่ยววันพ่อนะคะวันนี้โรงเรียนเทศบาลสามได้มี แบบวิถีชีวิตพื้นบ้านนะคะสืบสานวัฒนธรรมไทย ถือเป็นประเพณีที่ไทยมาร่วมเป็นเกียรตินะคะแล้วก็มาร่วมนะคะลงแขกดำนาเกี่ยวข้าววันนี้นะคะ ขออนุญาต
ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก ค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกจังหวัดบุรีรัมย์ ประกาศวันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การอาชีพบุรีรัมย์ วิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ คณะกรรมการ
กรรมนะครับ ปลูกวันแม่เก็บเกี่ยววันพ่อ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ในปัจจุบันนะครับ ผมขอขอบคุณ ผู้อำนวยการสถานศึกษา
เรานะคะก็ในขณะที่ท่านเปลี่ยนชุดนะคะจะให้น้องๆจาก วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนะคะ พี่น้องเราลงไปค่ะ
คณะผู้บริหารนะครับจาก เทศบาล นะครับแล้วก็คณะผู้บริหารจากสถานศึกษาสวส โรงเรียนเทศบาลแล้วก็เจ้าภาพใหญ่ครับนะครับท่านผู้อำนวยการคณะครูโรงเรียนเทศบาลสามร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกเพื่อรักษาประเพณีวัฒนธรรมไทยเอาไว้ครับ
การมีความสามัคคีนะคะใน หน่วยงานของเรานะคะ
ครับก็ก้มไปก้มมาก้มไปก้มมานะครับก็จะเกิดอาการหน้ามืดมืดไม่พอก็จะเริ่มเจ็บเอว
วันนี้ถึงจะน้อยกว่านะคะแต่เราสู้เต็มที่เราฝึกซ้อมมาแล้วนะคะสามวันแล้วนะคะตั้งแต่การถอนเราต้องดูก้าวใส่มือของเรานะคะมือซ้ายเราต้องมือถนัดซ้ายเราต้องมาก้าวใส่มือขวานะคะ นะคะว่าใครจะมีฝีมือในการทำ ลงไปเฉยๆนะคะการลงไปแล้วก้าวต้องตั้งตรงนะคะก้าวนะคะ ต้องสู้นะคะสู้นะคะเพราะว่าอาชีพชาวนานะคะเขาเรียกว่าเป็นกระดูกสันแดดนะคะฝนตกแดดออกเราจะไม่มีการหยุดนะคะ ไม่มีการหยุดราชการนะคะฝนตกเราก็ต้องไปแดดออกก็ต้องไปไม่สบายก็ต้องไปเพราะว่า
นะครับสำหรับจะเป็นกิจกรรมการดำนาในวันนี้แล้วนะครับมันนอกจากเป็นการรักษานอกจากจะมีแขกผู้มีเกียรติคณะผู้บริหารแล้ววันนี้ก็มีพระคุณเจ้านะครับที่ถือว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเหมือนบางระจันออกศึกเลยนะครับนะครับ วันนี้นะครับ
นะคะเดี๋ยววันนี้นางหาจะลงดำนาให้ดูนะคะ
นะครับ อ่าถ้าใครสามารถเอานางหาบลงที่ตมได้วันนี้มารับด้วยงามยามดีด้วยนะครับดูดูได้เลย
เขาจะไม่ให้เกี่ยวข้าวเลยใช่ไหม
นะครับสำหรับเป็นประเพณีที่ เป็นประเพณีไทยที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยโบราณกาลนะครับ ในแต่ละบ้านสมัยโบราณก็มีกับข้าวกับน้ำมีอะไรก็จะมาช่วยกันทำนะครับเมื่อทำงานเสร็จก็มีการกิน
การทำนานะคะก็จะมีอยู่สามอย่างนะคะสามชนิดคือมีนาหยอดนะคะส่วนมากเราทำแถบภูเขาหรือว่าบนพื้นที่ราบสูงใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผม
นะคะ ถึงแม้จะเกี่ยวนะคะเราเป็นข้าวรับคนก็มีโอกาสหน่วยงานต่างๆนะคะมาร่วมกันปลูกข้าวอีกรอบหนึ่งนะคะ
นาไปสู่นักเรียนนะครับที่เป็นลูกศิษย์ของครูในโรงเรียนเทศบาลสามนะครับนาดำแบบตมนะครับก็คือเรามีการเตรียมแปลงนะครับเตรียมแปลงนาโดยการพรวนตีดินนะครับให้มีความ เพื่อให้ต้นกล้ามีความแข็งแรงอยู่ในระยะที่จะสามารถแตกกอได้โอ้โหช่วงนี้คณะผู้บริหารเทศบาลเลย ใบข้าวออกส่วนหนึ่งนะครับเหตุผลในการตัดหนึ่งก็คือลดในส่วนของความสูงนะครับสองก็คือเพื่อกระตุ้นการแตกกอนะครับนี่ผมยืนแล้วนะครับเนี่ย
โอ้เป็นภาพที่หาดูได้ยากนะคะในสมัยนี้
โอ้
ลงแขกดำนา
นี่ผมว่ายอดวิวนี่พุ่งกระหน่ำเลย นะครับวันนี้ก็
นะคะที่เป็น
การสุขีนะครับวันนี้มาด้วยตัวเองเลยแล้วก็ท่านรอง สมัครและริมรำชัยวัฒนภูมินะครับว่าที่ท่านผู้อำนวยการนะครับป้ายแดงนะครับตอนนี้ก็มาร่วมกิจกรรม เกียรตินะครับแล้วก็คุณครูอภัสราพรนะครับที่นำนักเรียนนักศึกษาในภาควิชาพืชไร่นะครับมาบูรณาการนะครับก็คือเราเพาะกล้านะครับก่อนที่เราจะเพาะ
อ่าท่านนายกฮะวันนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
วิทยาลัย
ครับก็
การอาชีพนะคะทำนายำ
เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งครับของพวกเราชาวจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
มาทางนี้ นะครับ วิทยาลัยเกษตรนี่เริ่มขึ้นแล้ว
ที่เราปลูกข้าววันแม่เก็บเกี่ยววันพ่อนะครับร่วมกับมณฑลทหารบกยี่สิบหกแล้วก็สถานศึกษาในจังหวัดบุรีรัมย์
ทีนี้เรามาดู ดูข้อมูลของข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้า
วันนี้เทศบาลเมืองบุรีรัมย์ก็
นะครับที่เอาดำในวันนี้นะครับ
ภูมิใจครับว่า
ข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้านี่ถือว่าเป็นข้าวเจ้า
กิจกรรมตามโครงการพระราชดำรินะครับ
นะครับเพราะว่าข้าวในประเทศไทยเรานั้นมีสองชนิดด้วยกัน
ของพระนางเจ้าพันปีหลวงแล้วก็สมเด็จพระเทพ
นะครับก็คือข้าวมะลิเออข้าวเจ้าและข้าวเหนียวนะครับ
ได้ทำกิจกรรม ลงพื้นที่ตลอดจน เราได้เล็งเห็นความสำคัญของเยาวชนไทย
เราก็จะเห็นพันธุ์ข้าวต่างๆมะลิหนึ่งศูนย์ห้า
ในอนาคต ที่ได้ตระหนักเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงครับ
นะครับกขหนึ่งกขอะไรต่างๆนะครับ
ในส่วนตัวของท่านนายกอ่ะปลูกข้าวเป็นไงบ้างฮะสนุกไหมฮะ
ทีนี้มะลิหนึ่งศูนย์ห้านั้นเป็นข้าว เจ้านะครับ
ก็เมื่อกี้ท่านได้คุยกับท่านพลตรีสมบูรณ์นะครับและหนองคาย
คือเป็นข้าวที่ไวต่อแสง นะครับไวต่อแสงครับก็คือ
แล้วก็ได้มีการแลกเปลี่ยนว่ากิจกรรมแบบนี้
แสงเนี่ย
เราก็ไม่ได้ลงภาคปฏิบัติมานานครับ
มีผลต่อการออกดอกออกรวง
ก็หวังว่า หัวหน้าส่วนนะครับ แล้วก็พวกเราพี่น้องราชการแม้กระทั่งท้องถิ่นนะครับ ตลอดจนพี่น้องประชาชนจะได้มีโอกาสมาทำกิจกรรมนี้ร่วมกันในอนาคตครับ
วันนี้เหนื่อยไหมท่านเหนื่อยไหมท่าน สนุกไหมฮะ
ครับครับผมว่าเราเราภูมิใจนะครับ แล้วเราก็ปิติที่เราได้คิดแล้วก็ได้ลงมือทำร่วมกันนะครับ กับพวกเราทุกคนนะครับพี่น้องของจังหวัดบุรีรัมย์เราครับ
กิจกรรมวันนี้ก็เป็นการ ปลูกวันแม่เก็บเกี่ยววันพ่อซึ่งเป็นกิจกรรมของโรงเรียนเทศบาลสาม ได้บูรณาการร่วมกับสถาบันการศึกษามณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก นะคะร่วมกิจกรรมแล้วก็ขาดไม่ได้คือ เทศบาลเมืองบุรีรัมย์ที่ให้การสนับสนุนซึ่งเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องของหลักสูตรข้าวพันธุ์ดี ของดีทอสามนะคะเป็นข้าวอินทรีย์ของดีเทศบาลสามเราที่ได้ร่วมบูรณาการจัดประสบการณ์ตรงให้กับนักเรียนได้อย่าง ถูกต้องแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
อ่า อ่ากิจกรรมครั้งนี้เนี่ยก็จะมีต่อไปเรื่อยๆทุกปีใช่ไหม
ก็ หลังจากที่เราปลูกวันแม่แล้วก็อีกเก้าสิบวันก็จะเก็บเกี่ยวในวันพ่อนะคะซึ่งเป็นกิจกรรมที่เราดำเนินการมาต้องต่อเนื่องค่ะเพื่อให้เกิด ประโยชน์กับนักเรียนและชุมชนค่ะ ขอบคุณค่ะ